เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Anime World Tower Defense ครับ ทางแอดมินก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมวิธีหาโค้ดหายังไงนะครับ คือการหาโค้ดเราจะต้องคุยกับ NPC 4 ตัวนะครับ และเราจะนำ keyword ที่ได้มาต่อกันครับผม โดยแต่แรกก็คือจะมาจากน้องแมวนะครับผม เราต้องกดพูดคุยกันครับ พอพูดคุยเสร็จ เขาจะให้คำใบ้นี้มา แล้วก็ต้องกดแคปจอไว้นะครับผม ตัวที่ 2 จะอยู่ที่ร้านขายผลไม้นะครับ จากน้องชมพูนี่เลยหัวชมพู แล้วกดคุยไปนะครับ พอได้ตัวที่ 2 เรากดแคปจอไว้นะครับผม อันนี้คือการไขปริศนาครับ มันจะมี NPC ทั้งหมด 4 ตัว ตัวที่ 3 ก็จะมาจาก ตัวนี้นะครับ ร้านขายผักแล้วกัน ไม่รู้จะเรียกยังไง กดแคปภาพเหมือนเดิมนะครับผม <coughs> และตัวสุดท้ายจะอยู่หน้า dungeon นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดแคปจอ พอได้คำสี่คำนี้มาครับ เราก็เอารูปทั้งหมดมาติดต่อกันนะครับว่า คำที่ได้คือคำอะไรนะครับ จากคำที่ได้ที่ผมไปหามานะครับ ก็ยกเครดิตให้จากอาจารย์โอดะนะครับ ที่เป็นคนหามา โดยโค้ดตัวนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับ แอดแล้วเรากดไปเลยครับ แต่ที่ขึ้นแบบนี้เพราะว่าผมได้ใส่โค้ดไปแล้วนะครับ และโค้ดที่ได้ก็คือจะแจก 20,000 จิ๊กซอว์พร้อมกับ ตั๋ว reroll ครับ เห็นปะ ได้มา 500 ชิ้นนะครับ สามารถ reroll stat ได้นะครับผม เขาแจกหนักจริงครับ แนะนำให้เล่นเลยนะครับผม ส่วน ไหนๆก็ไหนๆละ ผมจะแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ คนที่มาเล่นใหม่นะ ว่าควรจะ ทำ EVO ตัวไหนสุ่มตู้ไหนดีนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ครับ ใส่โค้ดทั้งหมด เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดทั้งหมดไปใต้ description เลยนะครับผม ตู้แรกนะครับ แนะนำเป็น นี่เลย สุ่มหา Android 17 มาครับ แล้วก็ ตัวธาตุก็ที่ตัวธาตุตัวอะไรก็ได้ครับ ตัวที่สามารถติดไฟติดพิษอ่ะ ใช่ และแค่มี Android 17 กับตัวติดไฟตัวหนึ่ง เราก็สามารถผ่าน story ได้ชิวๆเลยครับผม ถ้าคุณสุ่มแล้วคุณได้อายาโนะคุจิระดับ LR นี้มานะครับ ตัวนี้จะมีความสามารถก็คือถ้าเขาเป็น leader เขาจะให้ Attack เรา7บวก 70%พร้อมกับการอัปเกรดตัวละครครับ ค่าเงินที่อัปเกรดตัวละครจะลบ 20%ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ leader ไม่ fix นะครับว่าต้องเป็นอายาโนโคจิจะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับ ตัวที่เรามีนะครับ ถ้าเราไม่มี LR เลยก็สามารถใช้ UR เป็น leader นะครับ แล้วก็มาดูครับว่าเราต้องการอะไร ATK ย่อมาจาก Attack นะครับพลังโจมตี SPA ก็จะเป็นความเร็วในการโจมตีครับ ส่วน RNG ย่อมาจากระยะนะครับผม ใครอยากได้ leader แบบไหนก็เลือกใส่เอาเองได้เลยครับ แต่ถ้าจะดีต้องเป็นตัวระดับ LR ครับผม ส่วน Evo นะครับ ผมแนะนำให้สุ่มตัวแรกนะครับ ตัวแรกเราจะได้กรมาใช่ไหมครับ ถ้าเราได้กรมาจำนวน 5 ตัวนะครับ เราก็มาตรงนี้เพื่อมา Evo ตัวละครครับ Evo ตัวละครก่อนจะต้องใช้ damage 150 นะครับ แล้วเราต้องไปหาชิ้นส่วนเป็นหัวใจนะครับ Demonic Heart ต้องใช้จำนวน 5 ชิ้น ได้ Demonic Heart หาจากไหนนะครับ ผมจะไปให้ดูเลย Demonic Heart หาจาก Legend นะครับ Evil Pink Dungeon ถ้าจะให้ดีเลยต้องเล่นระดับ Incense นะครับผม ส่วนทีมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ทางเกมก็ได้อัปเดตเป็น Legend แบบใหม่มา อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองครับ เดี๋ยวผมจะไปลองมาแล้วจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ